สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ และตอนนี้ก็อยู่กับพวกเรา มุกวันก่อน
มุกวันก่อน วันก่อนครับ
ทำไมหรอครับ
พอดีว่าผมเพิ่งเปิดตู้เย็นมา ผมเนี่ยตรัสรู้ธรรมเลยนะครับ
เฮ้ย จริงดิ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
กูเจอมะเขือเทศว่ะ วันก่อนครับ
ทำไมหรอครับ
ตอนนั้นอ่ะกำลังจะเปิดตู้เย็นเพื่อเอาน้ำเย็น ปรากฏว่าผมนี่หงายหลังเลย
เฮ้ย เอาจริงดิ เกิดอะไรขึ้นวะ
กูเจอผักอะดิ วันก่อนครับ
ทำไมหรอครับ
ครั้งก่อนอ่ะ ไปสระว่ายน้ำมา พอถึงเวลากระโดดลงน้ำเท่านั้นแหละ สาวกรี๊ดกันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย
เชดโดท่าสวยดิมึง
เปล่าหรอกหัวกระแทกขอบสระ
โอ้โหมึงรอดได้ไงวะเนี่ย
เอาละนักเรียนข้าพเจ้าตากไปกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนักเรียน
เอ้า แล้วทำไมเขาไม่กู้ไทยพาณิชย์ล่ะครับ
วันก่อนครับ
ทำไมล่ะครับ
ผมไปฟังเพลงนี้มา ความหมายอย่างดีร้องไห้เลย
ถ้าหากจะเป็นไทยความหมายดีแต่สิท่า
อ๋อเปล่าครับ ยายข้างบ้านผมตำพริกอยู่ วันก่อนครับ
ทำไมล่ะครับ
ไปนั่งที่คาเฟ่หรูอ่ะคนมองกันตืมเลยครับ
แน่นอน คุณดูดีมีชาติตระกูลใครเห็นก็ต้องมองนะครับ
เปล่าหรอกร้านยังไม่เปิด วันก่อนครับ
ทำไมเหรอครับ
เมื่อวานอ่ะ ผมถูกลอตเตอรี่
ถูกรางวัลที่หนึ่งหลายล้านบาทใช่ไหมครับ
ถูกกิน วันก่อนครับ
ทำไมเหรอครับ
ได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์มาครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับ
โอ้โห บิงตัวจริง แล้วยังไงต่อ
เชื่อไหม หลังจากที่ผมดูจบแล้วผมไม่อยากดูคอนเสิร์ตไหนอีกเลย
แน่นอน ของเขาดีจริงของเกาหลี
ตังหมดอะดิ บัตรแพงชิบหาย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมุกวันก่อนในครั้งนี้ หากว่าถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับเจ้าเหมียวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ